สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ส่อง ไอ ดี ชาวบ้านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดแล้ว <coughs> ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มสิบหกนาทีนะครับ ก็อาจจะไปไวหน่อยนะคลิปนี้นะ อันนี้เขา request มาว่า อ่า เขาจะไปตีกับ bw ที่มียูโนเนาะ แล้วก็เขาจะจัดทีมไปยังไงต่อ อันนี้ที่เขา request มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อน อันนี้ วี ไอ พี ห้า ถ้าสะดวกเติมไป วี ไอ พี หก ได้ก็เติมไปนะครับ มันจะเล่นง่ายขึ้นอีกหน่อย เปิดร้านค้า V นะครับ อ่ะเหลืออีกไม่เยอะ เหลืออีก สามร้อย สามร้อยกว่าตีได้สี่ร้อยเพชร ประมาณนี้ เลเวล แปดสิบห้า เป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ อ่า จะดูอะไรนะลืมเลย ดูทีมก่อนดีกว่าเนาะ อืมหืม ทีมค่อนข้างแตกเลยนะครับเนี่ย อ่า แต่ก็เตรียมเข้าร่วม bw อยู่ใช่ไหม มีอะไรสองตัวแล้ว น่าจะขาดคิวเลมใช่ไหม ขาดคิวเลมอีกสองตัว แต่ก็คงอีกนานครับกว่าจะได้ เพราะมันจะต้องใช้ ดี เอ็น เอ ด้วย ดี เอ็น เอ อีกสามร้อยนะครับ ต่อ มันใช้ตัวร้อยห้าสิบ สองตัวก็สามร้อย มันสามารถใช้สมุดแลก ดี เอ็น เอ มาได้นะครับ ถ้ารีบก็ ใช้สมุดแลกได้ แต่มันก็จะเปลืองหน่อยใช่ไหม ก็หลักๆเลยมันต้องมีคิวเลมก่อนเนาะ แล้วก็ ไอ bw เนี่ย ถ้าจะเอาไปเล่นนะนะ จะเอาไปยิงกับยูโนนะ ต้องมาร์กก่อนนะครับ เพราะ passive ของยูโน มัน เริ่มตั้งแต่มาร์คขึ้นไปนะครับ master ขึ้นไป ถ้าไม่มาร์คจะไม่มีผลนะครับยูโนจะดึง status มาไม่ได้ มันจะได้ตั้งแต่มาร์ค มาร์คได แล้วก็ ร่างแดง ร่างแดงเนี่ย ถ้ายืนตัวเดียวยูโนยังดึงได้อยู่มั้ง เหมือนที่เคย test ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ถ้ายืนสองตัวเนี่ย มันจะไม่ได้แล้ว นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปถึงร่างแดงแล้วก็แยกยูโนออกมาดีกว่า นะครับ ต่อไปทีมที่จะเอาไปตีกับยูโนนะ ผมก็แนะนำเป็นอีธานนี่แหละ ไอตัวนี้แหละ สามารถเอาไปยื้อเขาได้ ก็ถ้าอีธานรับไหวนะ ไอตัวยูโนเนี่ย มันจะติดไฟตายไปเอง เราแค่ยืนรับให้ไหวเท่านั้นก็พอนะครับ ปั้นอีธานให้มันถึกๆไว้ พอแล้ว ถึกอย่างเดียวเลย ส่วนยูโนมันจะติดปัญหาตรงนี้ ถ้า bw ไม่น่ากลัว กับอีธานนะ bw ไม่น่ากลัว น่ากลัวตรงยูโน เพราะมันมีคุณสมบัติที่สองตรงนี้ นี่ มาล้าง debuff ไฟได้นะครับ อันนี้ก็จะยุ่งยากหน่อย แต่เรื่องยื้อยื้อได้ ยื้อได้แน่ๆนะครับ แต่ก็คือเขาอาจจะ เราอาจจะตีเขาไม่ตาย เพราะงั้นทีมไฟที่แนะนำก็จะเป็นโฮโอกับใต้ดินนะครับ สองตัวโฮโอกับใต้ดิน เพื่อที่จะเอามาช่วยเป็น damage ตีกับยูโนนี่นะ ให้ยูโนมันตาย ทีนี้โฮโอจะปั้นยังไง ถ้าเกิดจะไปตีกับ bw นะ คุณสมบัติที่สองนี่นะ ใช้เป็นการแช่แข็ง เราจะได้ไม่ติดแข็ง จะได้เปิด buff อมตะได้นะครับ คุณสมบัติแรกก็ใช้ speed up ก็ได้ ใช้อันนี้ก็ได้นะครับ ไอที่เพิ่ม damage เนี่ยนะ ส่วนของใต้ดิน ใต้ดินก็น่าจะใกล้ครบแล้วมั้ง น่าจะขาดไม่เยอะแล้วแหละ เรียกประมาณนี้ อ่ะเหลืออีกเจ็ดชิป โอเค งั้นมาดูที่ใต้ดินเนาะ มาดูที่ book ก่อนก็สมุดสมุดเก็บไว้ขึ้นมาร์ทไอใต้ดินนะ ส่วนชิปก็เอาไว้ขึ้นมาร์ทโฮโอกับอีธานนะครับ มันใช้ชิปเหมือนกันไอต้องรี skill โฮโอด้วย คุณสมบัติแรกของใต้ดินนะ ใช้เป็นดูดตีนอันนี้นะครับ คุณสมบัติที่สอง ใช้เป็นกันแช่แข็งนะครับ อันนี้ นี่ใช้เป็นอันนี้ ใช้เหมือนกับโฮโอ เราจะได้ไม่ติดแช่แข็ง จะได้สู้กับ bw ได้นะครับ ถ้าติดแช่แข็งเราก็จะไม่ได้ตีใช่ปะล่ะ มันก็จะสู้เขายากนะครับ แต่ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูที่เขาอัพไว้มั่ง อ่า อันนี้โอเค อันนี้โอเค อัดสายเดียวโอเคเลย แบบนี้เลยครับ แบบนี้สวยเลย ส่วนโฮโอ โฮโอมาสวยแล้ว อีธานยังไม่ได้รี ส่วนตัวนี้ อ่า ตัวนี้ถ่าย ถ่ายไปให้อีธานได้นะครับ อันนี้นะ ก็เวลาจะถ่าย ถ่ายก่อนนะครับ แล้วค่อยไปรีอันนี้ใหม่นะครับ รีของไอ้ไคโอก้าใหม่ แล้วก็ตีบวก อ่าถ่ายของไคโอก้ามาเลย นะครับ แต่อันนี้มันบวกอยู่สิบเอ็ดใช่ป่ะ เราก็ถ่ายอันเนี้ยไปแปะไว้ให้ตัวไก่ก่อนถ่ายสลับอ่ะ เอาบวกสิบเอ็ดมาอยู่ที่ไคโอก้า แล้วก็เอาบวกยี่สิบห้ามาอยู่ที่อีธานนะครับ ประมาณนี้ เราจะได้ขึ้นมาได้ รี skill โฮโอ ตรงนี้ โฮโอมันสำคัญตรงที่ passive นะครับมันจะมีผล เอ เอช อยู่นะครับ นี่นะ ผล เอ เอช เนี่ยมันจะช่วยให้ เนี่ยที่มันบอก ได้รับการฟื้นชีวิตหนึ่งครั้ง อ่าถ้าเป็นร่างแรกยังไม่มีผล เอ เอช นะ ร่างสองจะมีผล เอ เอช จะเพิ่ม damage กับลด damage ได้ด้วย ครับ แต่ก็สำคัญตรงนี้แหละตรง passive skill อื่นไม่ค่อยสำคัญนะครับแต่ถ้ามันติดทองแล้วอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมนะ ส่วนตัวของผมเลยนะผมจะล็อกไว้ นะครับ แต่ก็มีหลายๆคนคนส่วนใหญ่เลยแหละเขาจะไม่ล็อก เขาจะรีเอา passive ตรงนี้ให้มันติดก่อนนะครับ แต่ผมว่าผมเสียดายผมจะล็อกไว้ผมขี้เกียจมารีใหม่ ก็จะประมาณนี้นะ ชิปเอาไว้ให้โฮโอก่อน ขึ้นมาร์กับรี skill นะครับอย่างน้อยให้มันติด passive ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาทำมาร์ไอตัวนี้อีธานอีกตัวหนึ่ง ส่วนสมุดเก็บไว้ขึ้นมาร์ ใต้ดินนะครับใต้ดินใกล้ได้แล้ว ก็จะได้ทีมไฟไปสู้กับเขาแล้วนะ นี้จัดทีมยังไง อ่าถึงการจัดทีมแล้วนะเดี๋ยวเราจะถ่ายไปเล่นทีมไฟแล้วใช่ไหม ทีนี้โฮโอมันจะเหลือตัวเดียวโดดๆใช่ป่ะ เราก็เอาไคโอก้าเนี่ยตั้ง ใช้เป็นดูตีอย่างเงี้ยโอเคแล้ว มันจะตายมันจะบางอะไรไม่ต้องสนใจมันเราไม่อาศัย buff ของมันย้ำว่าเราไม่ได้อาศัย buff ของไคโอก้านะครับ เราแค่ให้มันมาดูตีนช่วยเฉยๆเท่านั้น ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะเอาไปยืนกับยูโนด้วย อยากได้เป็นตัวฮิวหรือตัวตัว sup อะเนาะ อ่าใส่เป็นม้านี่ก็ได้จะได้อาศัยโล่ได้ นะครับไอ้ม้านี่นะ มันมีโล่อยู่นะอันนี้ไม่มีวิตานี่เนาะ ถ้ามีวิตานี่มันก็ช่วยได้อยู่แหละ อันนี้ผมหมายถึงทีมเก้าตัวนะ ถ้าทีมสามตัวก็ มันใช้ทีมไฟอยู่แล้วไงทีนี้ทีมเก้าตัว ไอยูโนเนี่ยมันจะกลายเป็นทีมสองใช่ไหมทีมไฟจะกลายเป็นทีมหลัก ในทีมสองก็จัดเป็นยูโนตัวนี้แล้วก็ม้าน้ำไปนะครับส่วนทีมสาม ทีมสามก็ตั้งลูเกียไว้แล้วก็หาจับอาราสมา มันก็จะเป็นทีมสามได้แล้ว ครับจากทีมประมาณนี้นะ แล้วทีนี้ไอยูโนที่มันยืนกับไคโอก้ากับไอม้าน้ำเนี่ย เรารอถ่ายให้ bw ที่เรารอทำอยู่นะ เราถ่ายเอา แต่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  ไอสองตัวเนี้ย ไอไคโอก้ากับไอม้าน้ำเนี่ย มันเป็นสาย เอฟ พี ซี ถ้าจะถ่ายทั้งหมดถ่ายทุกอย่างเลยนะ มันจะได้แค่ไว้ตัวเดียวนะครับ ไอแบ็กมันจะเป็น เอ ที เค เพราะงั้นสายฟ้าเรารีแค่ติดพอนะครับ ไม่ต้องไปยัดไปแม็กมัน เพราะงั้นเดี๋ยวมันจะถ่ายลำบาก มันจะกลายเป็นคนละสายไปนะ ก็สำหรับทีมยูโนอธิบายอย่างนี้ ไคโอก้าอาศัยแค่เอามาดูดตีนเฉยๆนะครับ ส่วนม้าน้ำ เรามาอาศัยโล มันมี skill โล่อยู่ เนี่ย มันมีกลางโล่ให้อยู่นะครับ แล้วก็มี mark ด้วย mark นี่มันจะสะท้อนด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ไหม อ่า นี่จะสะท้อน damage กลับด้วยถ้าติด mark เนี่ยนะ อันนี้เป็น skill mark ก็เอาตัวนี้ไปเล่นนะ ก็จะประมาณนี้นะการจัดทีมจัดทีมจบไปแล้วนะ นี้ไปดูอย่างอื่นต่อ ดิส อ่า ไม่เป็นไร อันนี้ไว้แก้ตอน สิบสอง ช่องอีกทีนะครับ ไม่ต้องไปใส่เพิ่มแล้วนะ เพราะ เอ ที เค เราจะไม่ใส่ แต่นี้ดิสมันก็จะมีน้อยอยู่ใช่ปะ ดังนั้นเราใส่ตอน สิบสอง ช่อง อันนี้เราเสียไปแล้วช่องหนึ่ง เสียฟาวไปแล้วช่องหนึ่ง ไปรอแก้ตอน สิบสอง ช่องครับอันนี้ เดี๋ยวอันนี้มีทั้งต้านผีต้านธาตุดินเลยนะ ไออันเนี้ย เอาไปใส่ให้อีธานน่าจะ work กว่านะครับ อ่า เอาถ่ายใส่ให้อีธานนะครับ เพราะอีธานแพ้ธาตุดินอยู่ แต่มันก็ไม่ได้แพ้ธาตุผีเนาะ ใส่ให้อีธานน่าจะ work กว่า ส่วนโฮโอก็ทำใหม่เลย อะ อันนี้ผิดสายนี่ อันนี้ควรที่จะไปอยู่ที่โฮโอนะครับ มันมี เอ ที เค มีเด้งเลือดนี่ อันนี้ควรจะไปอยู่ที่โฮโอซะมากกว่า ก็ตามนั้นนะ เอาอันเนี้ย ไปถ่ายให้อีธาน แล้วก็เอาอันเนี้ย ไม่ใช่สิ อันนี้ อันนี้ อันนี้ถ่ายให้โฮโอนะครับ แล้วก็ ไออันเนี้ย ทำใหม่ ประมาณนี้นะครับ การไล่ดิส ถ้าดูไม่ทัน ดูย้อนนะครับ ถ้าฟังไม่ทันดูย้อนนะ เอ๊ะไปดูประดับ บวกแปดก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ขี้เหร่นะ บวกแปด อาวุธบวกแปดไม่ขี้เหร่ครับ อ่าอันนี้ได้มาตรฐานอยู่โอเคมีประดับทองดำแล้วหนึ่งเซต เริ่มทำเซตที่สอง อ่าบวกเนี้ยถูกต้องแล้วเพราะเรา V ถึงห้าแล้วใช่ป่ะ ก็บวกตรงเนี้ยแล้วก็เอาไปรวม เลื่อนขั้นอะไรให้มันเรียบร้อยไปเลย ให้เป็นทองดำไปเลยอ่ะ แล้วค่อยไปรี status ตอนเป็นทองดำนะครับ จะคุ้มกว่าจะประหยัดกล่องกว่านะครับ ประหยัดกว่าที่เราจะไปบวกแบบนี้ เริ่มทำทองดำไปเลยครับ ประดับยังไม่ต้องไปซีเรียสมัน เดี๋ยวเวลาครบเซตแล้วเราจะโหดขึ้นเยอะเลย ประมาณนี้นะสำหรับประดับนะ ริบบิ้นริบบิ้นตัวเลือกมีน้อยโอเคใส่ไปก่อน อันนี้เราไปดูอย่างอื่นบ้าง ตาอ่าเล่นตาน้ำตกเนาะ กว่าถึง speed ก็อีกนานนะ โอเคตาไม่มีปัญหาครับ ไอตัวพวกนี้ถ้าหาจับได้เนี่ยไอพวกนี้มาจับง่ายๆใช่ป่ะ ก็เอามา อีโวล่างเพื่อเก็บ status ได้นะครับมาเก็บ status ตรง book ตรงนี้ นี่นะ เก็บ status ตรง book ตรงนี้ได้ จะเพิ่มพลังได้อีกทางหนึ่งนะครับ เป็นวิธีที่เพิ่มง่ายด้วย อืมโอเคโอเค ทีนี้พอเราเติม วี หก แล้วเลื่อนมาตรงนี้นะครับตรงสุดเนี่ย มันจะมี วี หก ปลดล็อกได้อีกแท่นหนึ่งนะครับแท่นหนึ่งก็เพิ่มพลังเยอะอยู่นะ ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้นี่อันนี้ของลูคาริโอ ก็ ถ้ามีชิปก็แบ่งชิปไปสักแปดร้อย แลกลูคาริโอมาเพื่อเปิดแท่นนะครับ แท่นหนึ่งก็เพิ่มพลังเยอะอยู่แต่มีสีทองเยอะอยู่นะเนี่ย โอเคโอเค ก็เหลือแค่เปิดแท่นนะครับ อันนี้เวลแปดสิบแล้วก็ต้องไปดูยูเนียนเลยเนาะเดี๋ยวดูพรสวรรค์ก่อน อ่า สำหรับตรงนี้ แนะนำว่า ไอ้ตรงเนี้ยยังไม่ต้องไปอัพมัน เต็มที่เอาแค่ตรงสนามประลองนี่นะเอาแค่อันเดียวพอเลย นะครับ เพราะอันนี้มันจะได้แค่เฉพาะโหมดมันไม่ใช่ได้ทุกโหมดนะ เรามาอัพตรงนี้ให้มันเต็มไปก่อนนะครับ กับตรงเนี้ยให้มันเต็มไปก่อนเพราะไอ้ตรงเนี้ย มันได้ทุกโหมดนะครับเนี่ยนะ มันใช้ได้ทุกโหมด ถ้าอันเนี้ยมันใช้ได้เฉพาะโหมดนะครับแค่โหมดที่มันบอกเฉย ไอช่องเนี้ย ไอพวกเนี้ยเอาไว้ที่หลังเลย พอเราอัพสองอันนี้เต็มแล้วใช่ป่ะ นี่นะสองอันนี้นะ เราก็มาอัพอันนี้ตามธาตุของเรานะครับ เราใช้ ทีมไหนเป็นทีมหลักก็มาอัพธาตุนั้นนะครับ สำหรับพรสวรรค์นะ อ่า อันนี้มาตรฐานชายไทยเลย แบบนี้ถูกต้องเลยครับ ห้าสิบทั้งหมดเราก็ไปล้าง อ่ะ โอเค สวยงามครับ อันนี้ก็ไล่ล้างไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไล่ทีละเส้นนะครับ มันจะได้ ง่ายหน่อย เราจะได้ไม่หลงนะครับ แต่แนะนำให้ไล่ไอ้พวกนี้ก่อนนะ เนี่ย ไอ้พวกนี้ไล่ไอ้พวกนี้ก่อน เพราะมันใช้น้อยกว่าไงตอนที่เราล้างอ่ะใช่ป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้ใช้สี่สิบ แต่ถ้าเกิดเรามาเล่นอันสุดท้ายเลย มันก็จะใช้เจ็ดสิบห้าเห็นไหม ไล่ยิมต้นๆก่อนครับ พลังเราจะขึ้นไวกว่า แล้วเหลืออะไรอีก อันนี้เหลืออะไร อ่า อันนี้ก็ แต่ทองต้องใช้อะเนาะ แต่ก็ว่ารีสวยนะ ไม่ว่าหิรีไม่มีเนาะ เอาเพชรเก็บไว้ใช้ ใน พรสวรรค์กับไอ้นี่นะ กับอะไรนะ แท่นปรารถนา ยังใช้อีกเยอะนะครับ ส่วนทองส่วนใหญ่จะหาจากทีมข้ามเซิร์ฟนี่นะ เล่นสิทธิ์ช่วยให้มันครบๆแบบนี้แหละโอเคแล้ว อ่า โอเค โอเค ขยันเล่นดีครับ อ่า ต่อไปเราไป จับผิดกันที่ยูเนียนแล้วนะ อันนี้เวลแปดสิบห้าใช่ไหม อืม โอเค โอเค มาตรฐานเลยเนี่ย อัพแค่เปิดช่อง โอเค มาตรฐานแล้วแบบนี้ อัพแค่สิบเพื่อที่ว่าจะอัพต่อไปได้ แบบนี้เลยครับ ดีแล้ว ต่อไปก็ไปดูตุ๊กตาแล้วนะ ดูตรงนี้ก่อน ผมใส่อาหารให้ ดูจากที่รับก็โอเคนะ มีเพชรแล้ว อ่า ตรงนี้มารับด้วยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะได้หินรี status อันนี้นะ ริบบิ้น มันเอาไปใช้กับริบบิ้นนะครับ ตรงนี้มารับด้วย เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ มันเป็นของฟรีครับ อันนี้กดอันไหนก็ได้นะ เหมือนกัน สุ่มออกเหมือนกัน จะเป็นการรับของฟรีครับ ประมาณนั้น เสียเวลาหน่อย แต่มันก็คือของฟรีใช่ป่ะ <laughs> แล้วก็มีเหรียญตรงนี้ อันนี้น่าจะยังไม่ได้ปลดความผูกพันเนาะ อันนี้มันสามารถ อ่า มาเล่นความเร็วให้เพื่อนได้นะ เพื่อรับ เพื่อรับเหรียญ อันเนี้ย เหรียญฟรีอีกร้อยเหรียญนะครับ มากดเด้งตรงนี้นะ อันนี้สิทธิ์เร่งยังเหลืออยู่เลย ก็ต้องเที่ยวเข้ามาดูบ่อยๆนะครับ แต่มันจะต้องมีเพื่อนที่ปลดล็อกความผูกพันแล้วแหละ มันถึงจะมาเร่งได้ เอากดผิด ไม่ได้ไปดูตุ๊กตาเลยเนาะ โอเคเลยแบบนี้ สวยงาม สวยครับสวย เวลสิบเอ็ดแล้ว เอาละทีนี้เราไปดูตุ๊กตาแล้วนะ อืม ตัวนี้ถ้าธาตุยังไม่ดีเรายังไม่ต้องไปอัพมันนะ ยังไม่ต้องไปเลื่อนขั้นมัน พอเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนใช่ปะ อย่างนี้ธาตุมืดเราไม่ได้เล่นใช่ไหม เราก็ยังไม่ต้องไปอัพมันปล่อยมันอย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว เดี๋ยวไว้รอสร้างใหม่ก่อนเราค่อยว่ากัน อ่า อย่างเงี้ยอัพได้ นะครับ ก็จะดูประมาณนี้นะ ส่วนการเลือก status ก็ดูตรงนี้ นี่นะ อ่า โอเค อันนี้น่าจะมีตัวเลือกน้อยแหละ เพราะเพิ่งจะเข้ายูเนียนได้ไม่นานใช่ปะล่ะ แต่ก็ถือว่า เลือกมาดีเหมือนกันนะ อ่าโอเคเขาเล่นยูเนียนเป็น หายห่วงครับตรงนี้หายห่วง โอเคโอเครับของฟรีครบ โอเคครับ ก็ถือว่าเขาเล่นค่อนข้างดีเลยนะสำหรับ ไอ ดี นะ จะมีก็แค่จะลำบากหน่อยถ้าเกิดว่า V เราน้อยแล้วเราจะไปตี V สูงๆเนี่ยมันก็จะลำบากหน่อยใช่ป่ะ แต่ก็ อาจจะสู้ได้ก็แค่ช่วงต้นเกมเนี่ยเนาะพอระยะยาวไปก็ จะตามไม่ทันเขาแล้วแหละ จะตามทันได้มันจะอยู่ที่ตรงนี้ แต่ก็ได้แค่ช่วงต้นเกมนะท้ายเกมก็คงตามไม่ทันแล้วแหละ เพราะเกมนี้มัน pay to win ครับ เติมเยอะก็ ชนะไวครับชนะง่าย ตรงนี้ อ่า อันนี้คือยังไม่ได้ซื้อเลยเนาะ น่าจะซื้อแต่ที่เป็นทองไว้แหละ ใช่ไหม อ่าใช่จริงๆด้วย เพราะงั้นไอ้ตรงเนี้ยเราเอามาเลือกซื้อ เลือกซื้อไอ้ที่มันเพิ่ม speed ก่อนนะ แบบเนี้ย แต่ตอนที่เราจะมาซื้ออ่ะเราดูกิจใช้เพชรก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาไล่ซื้อ ไอ้ชุดผู้จัดการฟาร์มนี่ก็เหมือนกัน นี่นะกดตรงหัวดำๆนี่นะ มันจะมี skin ตรงนี้นี่ให้ซื้อชุดได้อีก เราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาชุดที่มันบวกอะไรนะครับ เนี่ยมีชุดบวก speed ด้วยมีบวก status ด้วยเห็นไหม เราจะตามทันก็ได้ก็คือต้องมาซื้อไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยและในฟาร์มเนี้ย ต้องซื้อหมดเลยครับ ทุกชิ้น เนี่ยต้องซื้อยันทีมเลยเนี่ยนะ ซื้อทุกอันเลย แต่ก็ทยอยซื้อไปครับไม่ใช่ว่าให้ซื้อทีเดียวนะ ดูตามกิจใช้เพชรแล้วก็ทยอยซื้อเอา เพราะงั้นเพชรต้องเน้นประหยัดไว้นะครับ อย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ เพราะมีเรื่องให้ใช้เพชรอีกเยอะมากๆโอ้โห ตัวปั๊มแซดแน่ๆเลยมาไวมาก มาไวมาก ยอมรับเลย ไวจริงๆ น่าจะถมตัวปั๊มแซดมาเลยแหละ อ่าอันนี้ไม่พอซื้อใบแม็กแล้วเนาะ ซื้อมาแต่ตัวปั๊มจริง ก็อยากจะเตือนว่าตัวปั๊มอ่ะ ปัญหาได้ มันมีจากกิจใช้พลังด้วยใช่ป่ะแล้วก็มีตรงยิมข้ามเซิร์ฟด้วยใช่ป่ะ นี่นะ พยายามลงให้มันครบทุกยิมไว้ครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะผสมเป็นตัวปั๊มแซดได้ ตรงนี้เราอาจจะต้องขยันหน่อยอะ ต้องขยันเข้ามาดูหน่อยครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีนะไอดีเนี้ย ก็จะประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับตัวปั๊มแซด กำไรแซดอัพไปอ่ะมันตันได้นะครับ ย้ำว่ามันตันได้นะแต่ถ้าเป็นใบแม็กอ่ะมันจะไม่ตัน มันจะอัดได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยพอมาถึงวงสุดท้ายเนี่ย นี่นะ มันก็จะตันจะไปต่อไม่ได้แล้ว มันก็ต้องมารี status อะไรตรงนี้ ว่าไปเรื่อย นะครับ เนี่ยจะมารี status ตรงนี้ต่ออีก โดยใช้ไอ้ไข่แดงเนี่ยเอามารีอีกนะครับ แต่ไปไวมากเลยเนี่ย น่าจะไวเกินไปด้วยแหละ <laughs> ก็น่าจะมีเท่านี้นะ ก็ที่น่าห่วงจริงๆเลยก็มีเรื่องดิสกิล นะกับประดับ สำหรับ ไอ ดี นี้นะ ก็ลองไปหาวิธีทำดูแล้วกันนะครับ กล่องประดับหมดเกลี้ยงตับ แต่ทำถูกแล้วเราประดับทำถูกแล้วคือบวกกับสีฟ้ามานะ ทำถูกแล้ว แต่ถ้าจะให้ใช้กล่องน้อยเข้าไปอีกก็บวกกับสีขาวเอาเลยนะครับ เนี่ย เตรียมสีขาวมาแล้วก็บวกเอาเลย ประมาณนี้เลยนะ แล้วค่อยรวมรวมรวมให้มันเป็น ทองดำไปเลย มันจะประหยัดกล่อง ได้เยอะครับ แต่เนี้ย status สีขาวมันจะกระหลงกงใช่ไหม เราก็ไปรี status รี status เอา เพราะ V เราถึงห้าอยู่แล้วใช่ป่ะ มันก็ไม่น่าห่วง ตอนนี้มันต้องเน้นที่ประดับนะครับ ให้มันถึงทองดำ ส่วนไอ้ตัวที่ใส่เนี่ย ไม่ต้องไปบวกเพิ่ม ปล่อยไปอย่างนี้เลย เราไปอัพตรงอื่นเอา นะครับ ก็จะประมาณนี้ อัพตรงอื่นก็จะมีทั้งสร้อยแซดมีทั้งยูเนียน มีอีกหลายที่ครับที่ให้อัพ ก็ตามที่ไล่ให้ดูเมื่อกี้นะ อันนี้มันก็จะมีตรงนี้ด้วย แต่ต้องมีเซราบี้ก่อนเนาะ มันถึงจะปลดล็อกตรงนี้ได้ ก็คือตรงนี้มันต้องเต็มหมด ทุกช่องก่อนนะ นี่นะ ต้องเต็มหมดก่อนมันถึงจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็หาซื้อในร้านสหพันธ์ มีขายอยู่กระดิ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ ก็ถ้าฟังไม่ทันดูย้อนอีกทีนะครับ ขอจบคลิปไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม